มาดูตัวอย่างหนังเรื่องสุดท้ายของ Haruma Miura กันบ้างค่ะ
ค่ะ
มีภาพตัวอย่างจากผลงานภาพยนตร์เรื่อง Tengaramon นะคะ ซึ่งก็เป็นผลงานการแสดงเรื่องสุดท้ายก่อนที่ฮารุมะ มิอุระ พระเอกญี่ปุ่นคนดังจะเสียชีวิตลงด้วยวัยเพียง สามสิบ ปี เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา โดยภาพยนตร์เรื่องนี้จะบอกเล่าเรื่องราวของคุณนางหนุ่ม แห่งยุคบากุมัตสึหรือช่วงปลายของยุคเอโดะผู้ผันตัวมาเป็นพ่อค้าก่อนมีส่วนสำคัญในการวางรากฐานให้เมืองโอซาก้ากลายเป็นเมืองท่าการค้าค่ะ
หนัง Tengaramon นะคะจะมีกำหนดฉายในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้ ขณะที่พิธีไว้อาลัยของนักแสดงผู้ล่วงลับรายนี้นะคะ ซึ่งเดิมกำหนดจัดขึ้นภายในปีนี้ ล่าสุดค่ะก็มีแถลงข่าวออกมาว่าขอเลื่อนไปจัดกันในปีหน้า ด้วยสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า และเหตุขัดข้องอื่นๆ จึงเห็นสมควรว่ายังไม่สามารถจะจัดงานนี้ขึ้นภายในปีนี้ได้ตามแผนเดิมค่ะ